ไม่ต้องเรียกก็ถ่ายคลิปอยู่
ครับสวัสดีครับขอเชิญคุณสาของที่หน้าจุดบริการลูกค้านะครับขอเชิญคุณสาของที่หน้าจุดบริการลูกค้าครับขอบคุณครับ
Let's do this.
ไปลูกปะ
This way.
อืม
อ๋อนี่ก็เริ่มน่าจะรวมแล้ว แหละ
This, this, this.
เนาะแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องสึกแล้วใช่ไหมเขาก็ต้องเก็บนะนี่ไงเห็นไหมล่ะเขาเริ่มรวมแล้วเหรอโอ้โหกูไม่มอง
This, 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 this.
อะไรเลยเรียกอะไรกูไม่
Let's do this.
เคยดูอะไรเลย
Let's do this.
นั่น
ยูไปเร็ว กลับบ้าน
เห็นห่อยี่สิบบาทถูกยี่สิบบาทเองอะ
กลับ
ใช่เหรอ
เป็นห่อกระดาษห่อแบบกระดาษยี่สิบบาท
ห่อเล็กๆอ่ะอืม
ห่อเล็กไหนไม่ดูดิ
มันเป็นกล่องของดี
ยูกลับบ้าน
กลับบ้านกัน
ไป
ไม่ล่ะสั่งไปเลย
ใครอยากเห็นตากล้องกดไลค์มา แล้วกดติดตามให้ครบห้าสิบไลค์ก็ได้อ่ะ กดอะไรก็ได้อยู่
ไปดูได้นะ
ใช่เพราะเราก็มาเที่ยวห้างเป็นปกติเนาะอยู่เนาะ
ใช่ครับอ่า
นี่ไงเรามาเที่ยวห้าง
น่ากินอยู่ที่นี่นะ
แต่มันก็ต้องมีคนอยาก
นี่ buy one get one ก็ถือว่าไม่แพงนะ
รู้ตากล้องมั้งแหละว่าคือใคร
ตกชิ้นละสิบห้าบาท
นี่ไงตากล้อง
โอ้ยนี่ไงอันนั้นอร่อย
อันนี้ตก
ตากล้องเป็นเด็กเลย
อะค่ะเอาอันนั้นได้ป่ะ อันนี้อร่อย เอาอันนี้ได้ป่ะ อันนี้อร่อย
ไม่ อันนี้มันอันเนี้ยหมายหมายถึงว่า
อันนี้
โอ้ผมชอบ
หมายถึงว่า
อร่อย
ถ่ายรูป
ถุงเนี้ย ถุงเนี้ยคือสองชิ้นแล้วใช่ไหม
ก็รู้แล้วแต่ฉันบอกว่าอันนี้อร่อย
เออ
เออยังไม่เอาอีก
อ๋อ สามสิบเก้าบาท
อันนี้อร่อย
จ้า
No sorry
เอานี้ไปกินไป เอาชิ้นนี้ใช่ไหมสามสิบเก้าบาทอันเดียวใช่ไหม
เมื่อไหร่จะไป
ใช่อันเดียวกันเพราะว่ามันเขียนว่าเป็นเนี่ยคู่นะ
อ่ะ
ห้าบาทก็ซื้อได้นะเอายี่สิบบาท
บอกว่าเมื่อไหร่ไอ
หนักเนี่ยหนักเนี่ย
เนี่ยจะไปแล้วลูก
เอาไม่เอาเหรอ
จะจะกลับบ้าน
เอาไปดิ
ไส้กรอกก็ได้นะลูกเอาไหม
เนี่ยเอาไปอย่างนั้น
เอาเอา
สองอันไปหยิบไปเลย เอาไหมลูก
ตากล้องเอาอันนี้
เนี่ยเอาไปอย่างนั้นเอาอันนี้มีไอซิ่งดิ อันนี้ไอ
เออเอออันนั้นอันที่มีไอซิ่งไหม
อืมหนักอยู่หนักอยู่
แล้วก็อันนี้อันหนึ่งนะ
เออ
หนักไหมล่ะหนักหนักอ่ะนี่ทำไมเบาจังทำไมจับเมื่อกี้นี้หนักหนักแต่คือดิถือดูดิถือ
นาซี
แต่เดี๋ยวกินเลยกันอันนี้ก็ได้
นาเซเซเซนาเซ
อ๋ออันนี้มีไอซิ่ง พอๆกันอ่ะนะ
นาเซนาเซนาจบคลิปเลยได้ไหม
ค่อยดีแล้ว
ได้ครับ
อยู่เดี๋ยวจบคลิปแล้วเดี๋ยว
อ่าได้ได้
คลิปต่อไปเรามาอยู่ใน